สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นพริกขี้หนูนะครับตำรวมกับกระเทียมนะครับอย่างละครึ่งๆนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับเพื่อเพิ่มสีสันที่สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตำรวมกันนะครับใส่ทั้งเม็ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวพริกกับกระเทียมเนี่ยก็อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับหรือว่าใครจะใส่พริกมากกว่ากระเทียมนี้ก็ปรับเอาตามความชอบตามสไตล์ของที่บ้านเพื่อนๆได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น กะเพราบ้านนะครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมใบมันจะเล็กๆนะครับตัวนี้ผมปลูกไว้เองหน้าบ้านนะครับ ให้เลือกใช้กะเพราบ้านเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะครับหรือใครจะใช้เป็นกะเพราแดงแทนก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับวันนี้ผมเลือกส่วนชายโครงนะครับซึ่งจะมีเนื้อมีมันแล้วก็มีเอ็นนิดๆนะครับ มันจะมีความเหนียวหน่อยๆนะครับถ้า ไม่อยากให้มันเหนียวมากนะครับแนะนำให้หมักกับเบกกิ้งโซดาขยำน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับลงไปขยำพักทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับมันก็จะนิ่มลงมากๆครับแต่วันนี้เนี่ยผมชอบที่มันออกเหนียวๆให้เคี้ยวนิดนึงนะครับผมก็เลยไม่หมักอะไรนะครับอีกอันนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นผงพริกหม่าล่านะครับก็เลือกตามยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับเริ่มจาก ตั้งกระทะนะครับวันนี้ผมใช้เป็นกระทะเหล็กนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นก็รอให้กระทะร้อนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ หรี่ไฟนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้รวมถึงพริกแห้งลงไปนะครับ เปิดไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางนะครับ ได้น้ำมันหน่อยก็เติมนิดหน่อยนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ฉุนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ จะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า ส่วนตัวที่บ้านผมก็จะไม่ใส่นะครับ พอเนื้อใกล้จะสุกนะครับ ใส่พริกหม่าล่าลงไปนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ เติมหม่าล่าเพิ่มลงไปได้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คั่วๆนะครับให้มันแห้งๆนิดนึงนะครับพอดีที่บ้านผมจะ ชอบคั่วๆแห้งๆนะครับ ใส่หม่าล่าไปเนี่ยกลิ่นมันจะแบบขึ้นมาแล้วก็ สีสันมันจะดูน่ากินมากๆเลยนะครับ พอเนื้อเริ่มที่จะสุกนะครับประมาณ 80% นะครับ ใส่ใบกะเพรานะครับก่อนใส่นะครับก็ขยำขยำบีบๆนะครับเพื่อ ให้ใบกะเพรามันมีความช้ำนะครับแล้วก็กลิ่นมันก็จะออกมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่ลงไปนะครับเปิดไฟแรงนะครับผัดให้เข้ากัน แล้วก็ ปิดไฟได้เลยนะครับ อย่าผัดนานมากนะครับเพราะว่าถ้าเนื้อมันสุกเกินไปมันก็จะเหนียวไม่อร่อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ กะเพราเนื้อ พริกหม่าล่านะครับต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆครับถ้าได้ ข้าวสวยร้อนๆนะครับคือฟินเลย ยิ่งแบบ ใช้เนื้อชายโครงนะครับนี่ ติดมันแบบนี้นะครับ คือฟินมากเดี๋ยวผมจะชิมรสชาตินะครับ หอมอ่ะ ต้องบอกเลยนะครับว่าอร่อยมากรสชาติเนี่ยคือผัดกะเพราเลยนะครับมีกลิ่นหอมของกะเพราเล็กๆนะครับแล้วก็ กลิ่นที่นำมาเลยนะครับคือกลิ่นของพริกหม่าล่านะครับ เวลากินกับเนื้อติดมันเหนียวๆนุ่มๆมีมันหอมๆนะครับของเนื้อชายโครงนะ ต้องบอกว่าอร่อยลงตัวมากๆนะครับยิ่งใครชอบพริกหม่าล่านะครับ ไม่ควรพลาดนะครับมันจะเพิ่ม อีกอารมณ์หนึ่งทำให้มีความเผ็ดมีความร้อนมีความหอมมีความชาลิ้นนะครับกลมกล่อมมากๆกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาว1ฟองเนี่ยลงตัวมากๆนะครับยังไงเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ